สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูจิ๊บนะคะ คุณครูจิ๊บมีกิจกรรมนะคะ เคลื่อนไหวร่างกายและจังหวะนะคะอ่ะคนไหนที่ทำการบ้านเสร็จแล้วบ้างเอ่ย คนไหนยังไม่ทำคะ ถ้าคนไหนนะคะเสร็จแล้วหรือว่ายังไม่ทำนะคะ เรามาวอร์มร่างกายก่อนก็ได้นะคะ โดยการ มาทำกิจกรรมนะคะ เคลื่อนไหวร่างกายและจังหวะก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะทำการบ้านนะคะเพื่อให้เราได้ สนุกสนานก่อนนะคะทำให้จิตใจของเรานะคะเพลิดเพลินก่อนนะคะ ถ้าเราทำการบ้านก่อนก็รู้สึกว่าจะเครียดใช่ไหมคะเรามาทำกิจกรรมนะคะ เคลื่อนไหวร่างกายและจังหวะ ไปกับเพลง ชูมือขึ้นแล้วหมุนๆนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้ว เด็กๆดูคุณครูนะคะแล้วค่อยทำตามนะคะดูคุณครูก่อนนะคะ ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูมือขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว อ่ะพอได้หรือยังคะเด็กๆถ้าเด็กๆได้แล้วนะคะเรามาทำพร้อมๆกันเลยค่ะอ่ะชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูมือตรงหมุนไปรอบตัวอ่า ได้หรือยังคะเด็กๆอ่าอย่าลืมอ่าสนุกกับเพลงนะคะชูมือขึ้นแล้วหมุนๆด้วยนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้คุณครูจิ๊บก็ อ่า สวัสดีค่ะ